เฮ้ยเป็นเข้ามาปุ๊บได้ตำแหน่ง star เลย แล้วก็ไอ้ตำแหน่ง star เนี่ยสามารถได้ all sale partnership bonus จากยอดขายทั่วโลกเลยนะ สุดยอดมากนะครับ มันเป็นรายได้จากการที่เราเข้ามาเป็นผู้บริโภค เรามาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ แล้วก็ทำให้เรามีราย สวัสดีครับผมนะครับ พบกับผม Dod Nikhom พิจารณ์ครับ ใครที่กำลังอยากหางานเสริมทำนะครับ อยากหาเงินเพิ่มในบัญชีนะครับ ก็ลองมาฟังดูนะครับ ก็ลองมาฟังดูนะครับ เฮ้ย ตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ <laughs> นะครับ ก็ตอนนี้ผมทำนะครับ ผมทำงานหนึ่งนะครับ ก็เป็นงานเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ เป็นบริษัท indeem นะครับ หลายคนอาจจะ ได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ก็บริษัท indeem เนี่ย เป็นบริษัทของพี่ก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ก็ทำให้เรา สามารถที่จะสร้างรายได้จากการเป็นผู้บริโภคนะครับ ปกติเนี่ยเราซื้อของใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหม อาจจะซื้อ โฟมล้างหน้านะครับ ซื้อทาครีมอะไรเงี้ย ก็ใช้มาหลายปีแต่ว่า ไม่เคยได้เงินคืนมาเลยใช่ไหมนะครับ งั้นลองเปลี่ยนดู งั้นลองเปลี่ยนยี่ห้อที่ใช้ดูนะครับ มันทำให้เราได้เงินคืนอะไรเงี้ย ดีกว่าไหมนะครับ ก็วิธีการทำงานง่ายมากเลยนะครับ เราเริ่มต้นเข้ามาเป็นผู้บริโภคนะครับ วิธีการทำงานก็คือการประชาสัมพันธ์นะ เนี่ยอย่างเนี้ยประชาสัมพันธ์แบบไหนก็ได้ จะไลฟ์สดนะครับ จะบอก เพื่อนหรือคนรู้จักอะไรเงี้ย บอกเรื่องราวแบบนี้ออกไปนะครับ เรามีสูตรสำเร็จอยู่ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือสูตร 1 2 3 นะครับ เริ่มทำตามทำ3ข้อเท่านั้นนะ ข้อที่ 1 ก็คือเริ่มสมัครสมาชิก ไซส์ไหนก็ได้นะครับ ไซส์ไหนก็ได้ แต่แนะนำว่าไซส์ L ไซส์ L มันดียังไง เดี๋ยวจะมาเล่าตอนท้ายนะครับ ก็ เริ่มต้นสมัครเป็นสมาชิกไซส์ L นะครับ ข้อที่ 2 ก็ประชาสัมพันธ์บอกต่อ 2 คนนะครับ หา 2 คนที่พร้อมจะสนับสนุนเรานะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 เนี่ยก็ตาม 2 คนที่เราแนะนำมาให้ไปทำสูตรเดียวกันนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็ส่งต่อระบบนี้ลงไปทุกคนทำตามสูตร เริ่มทำตาม สมัครเป็นสมาชิก ประชาสัมพันธ์ 2 คนนะครับ แล้วก็ตามให้ 2 คนที่เราแนะนำมาทำสูตรเดียวกันทำอยู่แค่นี้นะครับ ทำอยู่แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถรับรายได้ที่นี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในตอนเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีตำแหน่ง star นะครับตำแหน่ง star เนี่ยคนที่สมัครมาใหม่นะครับ สมัครมาปุ๊บเนี่ยมีเวลาในการทำตำแหน่ง star 31 วันนะตำแหน่ง star เนี่ย มันดียังไงนะครับ ก็คือว่าตำแหน่ง star เนี่ย จะได้ สิทธิพิเศษนะครับในการเก็บคะแนนท่องเที่ยวเนี่ยใน rate ของ Exclusive Club แล้วก็ Silver นะครับแล้วก็ซื้อของ ในแบบว่าพวกสินค้า tester หรือว่าโปรโมชั่นอะไรเนี่ยในราคาพิเศษนะครับหรือว่า มีสิทธิ์เข้างานแคมป์นะครับสำหรับตำแหน่ง Silver มีสิทธิ์ที่จะเข้างานแคมป์นะครับแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะ นำคอร์สของตัวเองเนี่ย ไปเปิดคอร์สใน Skill Up Demi ต้องเป็น Star ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ All Sale นะครับจาก Skill Up Demi จะได้ All Sale จาก Skill Up Demi นะครับก็ Skill Up Demi เนี่ยมันก็จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม คอร์สออนไลน์นะครับเอาไว้แล้วทีนี้เนี่ย คนที่เป็น Star นะครับจะได้ All Sale ตรงนี้ด้วย จะได้ All Sale ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ จะได้นะครับ All Sale จากยอดขายทั่วโลก 1% นะครับสมมติว่าเดือนนี้มียอดขายสมมติว่ามียอดขายอยู่100ล้านนะครับหักออกมา 1% ก็คือล้านหนึ่งเอามาหักให้กับคนที่เป็นตำแหน่ง Star นะครับเหมือนเป็นเงินประจำตำแหน่งเลยนะครับจะจ่ายเป็น3เดือนครั้งหนึ่งจ่ายเป็นไตรมาส3เดือนได้1ครั้งนะครับใน1ปีเนี่ยก็จะได้4ครั้งเลยที่ จะเป็น all sale จากยอดขายทั่วโลก 1% นะครับคนที่เป็น Star จะได้ตรงนี้นะครับวิธีการทำ Star นะครับก็คือ ข้อแรกเลยนะครับเราจะต้องเข้ามาเป็นไซส์ L นะครับ ต้องสมัครเข้ามาเป็นไซส์ L นะครับ ไซส์อื่นได้ไหมไซส์อื่นไม่ได้นะครับต้องเข้ามาเป็น L เลยนะครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ย จะต้อง สร้างรายได้จาก cycle นะครับ 8,000 บาทนะครับ สมมุติว่าเราสมัครเข้ามาวันนี้เป็นไซส์ L นะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับเราไปประชาสัมพันธ์นะครับ เกิดมาเป็นซ้าย 2L ขวา 2L นะครับ เราได้ 8,000 บาทแล้วนะครับก็คือ1คู่ L เนี่ยก็จะเท่ากับ 4,000 นะครับแล้วก็ได้อีก1คู่ L เราก็จะอีก 4,000 ก็กลายเป็น 8,000 นะครับเราจะได้ 8,000 บาทจาก cycle พอเราได้ 8,000 บาท เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ซื้อซ้ำที่ 200 PV นะครับเราจะได้เป็นตำแหน่ง Star นะครับ เงื่อนไข ในการทำตำแหน่ง Star ตรงนี้เนี่ยต้องทำ ภายใน 31 วัน นับจากวันที่สมัครนะครับ ก็คือว่าถ้าสมัครมาแล้วเนี่ยก็จะ ในเว็บไซต์ขยายสายงานของเรานะครับเขาจะมีเวลา บอกไว้เลยว่าเหลือเวลากี่วันในการเป็นตำแหน่ง Star นะครับก็ถ้า เลย31 วันไปแล้วอ่ะก็คือว่า ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็น Star แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ มันเป็นโอกาส ครั้งแรกเท่านั้นน่ะ สมมติว่าคนที่จะสมัครมาเป็นไซส์ S นะ เฮ้ย คิดดีๆก่อน <laughs> คิดดีๆก่อนนะครับ ลองเก็บตังค์หรือว่ากัดฟันอีกสักนิดนึงนะครับ เริ่มเป็นไซส์ L เลยนะครับ เราจะได้โอกาสในการทำตำแหน่ง Star ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ 31 วันนับจากวันที่เราสมัคร สมมติว่าสมัครมาเป็นไซส์ S แล้วก็ใน ผ่านไป 10 วัน 15 วันมีรายได้เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็น 5,000 เป็น หมื่น 20,000 อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้นับคุณสมบัติให้นะครับ เพราะว่า คุณสมบัติบอกว่าคุณจะต้องเป็น L ก่อน ก็คือว่าเป็น L ก่อนถึงจะเริ่มนับรายได้นะครับ นี่คือการทำตำแหน่ง Star นะครับ All Sale 1%ตรงนี้เนี่ย ก็จะจ่ายเป็นไตรมาสใช่ไหม1ปีจะได้ 4 ครั้งนะครับ 3 เดือนครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าถ้าหากว่าเรานะครับไม่ได้รับ All Sale Partnership Bonus ตัวนี้เนี่ยติดต่อกัน 2 เดือน จะไม่ได้รับจะถูกตัดสิทธิ์จะไม่ได้รับ All Sale Partnership ตรงนี้นะครับ เขาจัดเป็นไตรมาสใช่ไหม ก็ในเดือนที่ 1 ซื้อซ้ำในเดือนที่ 2 ซื้อซ้ำแล้วก็ในเดือนที่ 3 ซื้อซ้ำ3เดือนนี้นะครับ เราซื้อซ้ำแล้วก็ถูกรวบมานะครับ เอามาจ่าย ในไตรมาสนี้เราได้แล้ว แล้วก็สมมติว่า อีกไตรมาสถัดไปนะครับ เราซื้อซ้ำ เดือนที่ 1 เดือนที่ 2 ไม่ได้ซื้อซ้ำ เดือนที่ 3 ซื้อซ้ำแต่ว่า ใน 3 เดือนนี้เขานับเป็น 1 ไตรมาสเดือนไหนเดือนไหนที่เราขาดซื้อซ้ำเนี่ยเดือนนี้อด ไม่ได้ เดือนนี้อดไม่ได้ แล้วถ้า เดือนนี้เราขาดซื้อซ้ำไป 1 เดือน ผ่านไปเดือนหน้า เราก็ยังซื้อซ้ำไม่ครบ ทั้ง 3 เดือนน่ะ เราก็อด เลยนะ <laughs> คือถ้าติดต่อกัน 2 เดือนเราขาดกันเราซื้อซ้ำไม่ครบอะเนาะ เราซื้อซ้ำไม่ครบ เราก็จะอดในเดือนแรกแต่ว่าถ้าอีกเดือนถัดไปเราซื้อซ้ำ ครบ 3 เดือนนะครับเราก็จะยังได้อยู่ เราก็จะยังได้อยู่นะครับในไตรมาสนี้นับเป็นไตรมาสนะครับแต่ว่าถ้าติดต่อกัน2ไตรมาสเนี่ยไม่ได้ซื้อซ้ำเนี่ยก็คือว่าจะไม่มีโอกาสได้รับAll Sale Partnership Bonus ตัวนี้แล้วนะครับแต่ว่าตำแหน่ง Star ยังเป็นอยู่ ยังมีสิทธิพิเศษเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแค่ไม่ได้รับ All Sale Partnership ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ต้องบอกว่า All Sale ตรงเนี้ยมันสุดยอดมากมันเป็นเหมือนเงินเดือนอะ มันเป็นเหมือนเงินเดือนเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ย all sale ตรงเนี้ยจากยอดขายทั่วโลกตรงเนี้ยคนที่เป็นมนุษย์เงินล้านเนี่ยเขาจะมีเงินเดือนนะครับเขาจะมีเงินเดือนของเขานะครับ ก็ แล้วแต่เลยว่าเขาจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ Millionaire 5% MD 15% อะไรก็คือว่า ยิ่งตำแหน่งสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะตามนะครับเขาก็จะมีเงินเดือนของเขานะครับแต่ว่า ตอนนี้ เราสามารถที่จะมีโอกาสได้รับ all sale ตรงนี้ สามารถที่จะได้รับเงินเดือน เหมือนกันแต่ว่าจ่ายเป็น ไตรมาสใช่ไหม จะเรียกว่าเป็นเงินประจำตำแหน่งก็ได้ เงินประจำตำแหน่ง star ก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่สุดยอดมากจริงๆมันเป็นเงินของผู้บริหารที่ควรจะได้ใช่ไหมครับแต่ว่าผู้บริหารบอกว่าเอาเงินตรงเนี้ยส่วนเนี้ยเอามาจ่ายให้กับคนที่เป็นตำแหน่ง star อันนี้สุดยอดมากนะครับ แล้วคิดดูนะเฮ้ยเป็นเข้ามาปุ๊บได้ตำแหน่ง star เลยแล้วก็ไอ้ตำแหน่ง star เนี่ยสามารถได้ all sale partnership bonus จากยอดขายทั่วโลกเลยนะ สุดยอดมากนะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่จะสร้างรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้เสริม กำลังมองหางานออนไลน์หรือว่าอะไรทำนอกเหนือจากงานประจำนะครับหรือว่าใครที่ตกงานก็สามารถทำได้เนี่ย อันนี้มันเป็นงานที่ ทำตอนไหนก็ได้นะครับทำตอนไหนก็ได้การทำงานง่ายมากแค่ประชาสัมพันธ์เองนะครับทุกช่องทางที่เราคิดออกนะครับออนไลน์ออฟไลน์ทุกช่องทางที่คิดออกนะครับประชาสัมพันธ์เหมือนการโฆษณาเหมือนโฆษณาในโทรทัศน์อะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นวิธีการทำงานของเรานะครับก็เข้ามานะครับเรียนรู้ระบบ นู่นนี่นั่นนะครับมีให้เรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับมีคอร์สฟรีๆ ให้เรียนนะครับเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเขามีรายได้กันง่ายจังเลย <laughs> ทำแค่นี้ก็มีรายได้แล้วเหรอนะครับมันเป็นรายได้จากการที่เราเข้ามาเป็นผู้บริโภค เรามาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแล้วก็ทำให้เรามีรายได้กลับไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม ไปแล้วบ๊ายบายนะฮะ